สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาใจสายงัวน้อยงัวไทยจักหน่อยครับพี่น้องนะครับ หลายท่านว่างบประมาณบ่หลายนะครับผม ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮานะครับผม ส่วนมากนะครับก็จะไปหาไซส์ใหญ่จักหน่อยนะครับ มื้อนี้มีโอกาสนะครับ เป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับที่นะครับคุณพี่เพิ่นว่ามีงัวไทยนะครับ บ้านเฮาเอิ้นงัวไทยหรือว่าลูกผสมไทยน้อยไทยกลางเฮานี่ล่ะพี่น้องนะครับ มีประมาณสามคู่กับอีกหนึ่งสาวครับพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้รับชมนำกัน สำหรับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยง งบประมาณบ่หลาย อยากจะลองหัดเลี้ยงงัวเบิ่ง ติดตามในคลิปนี้ครับพี่น้องนะครับ หลัก 20,000 30,000 จะมีให้พี่น้องเฮาได้รับชมนำกัน เดี๋ยวทักทายเจ้าของคอกเพิ่นจักหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวจักหน่อยนะครับผม
ชื่อลุงค่ะ
พี่ลุงนะครับผม
จ้ะ
กับน้องหยังก่อครับ
น้องแนนค่ะ
น้องแนนครับพี่น้อง คอกอยู่บ้านใดก่อครับพี่
บ้านหนองบัวแดงค่ะ ตำบลขวาวไร่ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคามเด้อครับพี่น้องนะครับ มีจักโตกับมื้อนี้ให้พี่น้องเฮาได้รับชม
มีอยู่สามโคมกับอีกแม่ผสมโคมโตไว้จ้ะ แต่ว่าบ่ได้รับประกันว่าท้องบ่ท้องนะ
ครับผม ก็คือเป็นแม่สาวเพิ่งผสมนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
งัวรุ่นน้อยๆ เดี๋ยวคือเอิ้นงัวพันธุ์ใดก่อครับนี่ เอาครับเขาเอิ้นกัน
อันนี้จะเป็นบราห์มัน บราห์มันผสมไทยเฮานี่แหละจ้ะ
นะครับ บ้านเฮาเอิ้นไทยน้อยนะครับผมไทยน้อยนะครับผม
แม่นจ้ะ
อันนี้ก็คู่แม่ลูกบ่ครับ
จ้ะ อันนี้เป็นลูกเขาค่ะ
เอาแม่ลูกตัวผู้เด้อครับพี่น้องนะครับ ลูกตัวที่ใดล่ะครับอยู่นำแม่นั่น
ลูกตัวแรกจ้ะ
อันนี้ลูกแรกเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับ งัวไทยน้อยเฮาก็ส่วนมากส่วนสูงมาตรฐานอยู่ประมาณ 120 เนาะ
127
120 ขึ้นไปนะครับ
แม่นจ้ะ 120
แม่เพิ่น 127 อันนี้ลูกชายประมาณจักเดือนละครับ
สิเข้า 6 เดือนแล้วจ้ะ
จะเข้า 6 เดือนแล้วนะครับ ได้เพิ่นไล่ลูกมาให้เบิ่ง ไล่ลูกเบิ่งนะครับผม นะครับ เอามาเบิ่งคู่ที่แรกก่อนเด้อครับพี่น้อง เป็นแม่ลูกตัวผู้ครับผม เอาแม่ลูกตัวผู้นะครับ อันนี้ลูกเพิ่น นี่ครับ ลูกก็ประมาณ 7 เดือนเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
แม่ทับอีกไปครับผมคู่นี่
เพิ่นว่าโคมโตมาแล้วค่ะ แต่ว่าจักสิติดบ่ติดเนาะ
แม่ทับผสมจริงมาแล้วนะครับเนาะ เอานะครับ ลูกที่เท่าไหร่ครับอยู่นำแม่
ลูกแรกจ้ะ
ลูกแรกเด้อครับพี่น้องนะครับ อันนี้งัวไทยผู้งบบ่หลาย คันพี่น้องมักนำ คันคู่แม่ลูกผู้ซ้ำนี่เปิดไว้หลายปานใดครับ
37,500 จ้ะ
37,500 แม่ทับแล้วเด้อพี่น้อง เอาไปลุ้นเอานะครับผม แม่
ราคานี่คือต่อรองได้จ้ะ
แล้วก็ต่อรองได้ มีรถส่งให้อยู่เนาะ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานค่ะ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ 30,000 เท่าไหร่ก็ครับ
7,500 ค่ะ
37,500 แม่สูง 127 บวก
แม่นจ้ะ
นะครับ กับลูกชายนะครับ แม่ทับแล้ว เอาไปลุ้นเอาโคมโตนะครับสนใจโทรมาเบอร์ใดก็ครับ
แม่นค่ะ 061
061
101
101
6455
6455 บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้อง
บ่มีจ้ะ
บ่มีตำหนินะครับ เอาคู่ต่อไปเป็นคู่ที่สองนะครับ เป็นแม่เล่เด้เนาะ
เป็นแม่เป็นเล่จ้ะ
แม่เป็นเล่นะครับ ลูกเป็นมันเล่เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ลูกเป็นมันเล่ ลูกอันนี้ก็ลูกตัวผู้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ ลูกตัวที่ใดล่ะครับ อยู่นำแม่บัดนี้
ลูกสองจ้ะ
ลูกที่สองครับพี่น้อง แม่สูงฮอด 130 บ่
ชนอยู่พี่
ชนนะครับเนาะ
จ้ะ
ประมาณ 130 เด้อครับพี่น้อง ทับอีกไปแม่เพิ่นบัดนี้
บ่ บ่จ้ะ
บ่ได้ทับเนาะ
บ่ค่ะ
นะครับ ลูกประมาณจักเดือนเหรอคุณพี่
ประมาณ 3 เดือนนี่แหละจ้ะ
ลูกประมาณ 3 เดือนครับพี่น้อง เป็นลูกตัวผู้นะครับผม ลูกตัวผู้ประมาณ 3 เดือน หลายปานใดราคาเปิดไว้คู่นี้บัดนี้
35,000 ค่ะ
35,000 ลูกผู้เด้อพี่น้อง
จ้ะ ก็ต่อรองได้คือกัน
ก็สูงอยู่ 130 บวกนะครับผม ต่อรองได้ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ คู่ที่ 2 บัดนี้คู่ที่ 3 ลูกยังน้อยๆอยู่ครับพี่น้องนะครับ คลอดได้จักมื้อเดียวละลูกเพิ่นนี่
ได้ 20 มื้อจ้ะ
คลอดได้ 20 มื้อครับพี่น้อง คู่ที่ 3 นะครับ คลอดได้ 20 มื้อนะครับผม ลูกผู้คือแม่ครับ
ลูกผู้จ้ะ
อันนี้ก็ลูกตัวผู้คือกันนะครับ ทับจริงเนาะ
ทับจริง
นะครับ จ้ะ ลูกโคมโต ลูกที่ใดครับอยู่นำแม่
ลูกแรกเลยค่ะ
ลูกแรกครับพี่น้อง เอาตัวนี้ลูกแรก แม่ก็ 130 ขึ้นนะครับผม
ได้อยู่พี่ 130
130 ขึ้นได้อยู่นะครับ ลูกได้ 20 มื้อบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ลูกได้ 20 มื้อเด้อครับพี่น้อง คู่นี้เป็นลูกตัวผู้นะครับ หลายปานใดครับ คันพี่น้องมักนำ แม่ลูกคู่นี้
35,000 คือกันจ้ะ
อันนี้ก็ 35 ต่อรองได้คือกันลูกตัวผู้
แม่นค่ะ
บ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีค่ะ
บ่มีตำหนิครับพี่น้อง สามคู่ผ่านไป สนใจนะครับ ผู้งบบ่หลาย ค่า 20,000 30,000 ได้แม่ลูกไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับ สำหรับหลายท่านสอบถามมาหลายนะครับผม ติดตามในเพจลูกข้าวเหนียวเสียงอีสาน แล้วก็ทั้งในยูทูบนะครับ หลายท่านว่างบบ่หลายก็พาไปเบิ่งรุ่นราคาสบายกระเป๋านะครับ มื้อนี้มาฮอดฟาร์มเพิ่นแล้ว ให้เบิ่งครับพี่น้อง มีบ่หลายแต่ว่าพอให้พี่น้องเฮาได้พิจารณาเบิ่ง ต่อไปเป็นแม่สาวเนาะ
แม่น
ขยับไซส์ขึ้นมาประมาณ 135 ครับพี่น้อง
ได้จ้ะ ได้
แม่สาวประมาณ 135 นะครับ ทับเรียบร้อยแล้ว ผ่านจักมื้อแล้วเพิ่นว่า
โคมได้ 27 มื้อจ้ะ
27 มื้อ โคมโตเป็นพ่อบรามันแดงนี่เนาะ
บรามันแดงบ้านๆเฮาน่ะจ้ะ
เอานะครับ เป็นแม่สาวครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับ บ้านเฮาเอิ้น
มีตำหนิหน้าแด่นจ้ะ
หน้าแด่นเนาะ อันนี้คือหน้าแด่นเด้อพี่น้อง จ้ะ นะครับผม หน้าแด่น ก็ให้เนื้อแดงคือเก่าล่ะพี่น้องนะ แล้วแต่ผู้มองตำหนิบ่มองนะครับ เรื่องตำหนิหม่องอื่นบ่มีนะครับเนาะ
บ่จ้ะ
บ่มี มักแม่สาวนะครับ ทับให้เรียบร้อย เอาไปลุ้นเอา แม่นี่ 135 บวก หลายปานใดครับ ส่วนสูง ราคาเปิดไว้
32,000 ค่ะ
32,000 ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจ
แม่นจ้ะ
มีบ่หลายโตครับพี่น้อง มื้อนี้สามโคมกับอีกหนึ่งสาว ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำกันนะครับ เรื่องตำหนิเพิ่นก็รับประกันให้ บ่มีตำหนิจักหม่อง ส่งฟรีฮอดคอกนะครับ มักแม่ลูกก็มีสามโคมนะครับ สนใจมาเบิ่งตัวจริงได้ บ้านใดก็ครับผม
บ้านหนองบัวแดงค่ะ
บ้านหนองบัวแดง ตำบล
ขวาวไร่
ตำบลขวาวไร่
อำเภอนาเชือกค่ะ
อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามเด้อครับพี่น้อง หรือนะครับผมโทรมาได้เบอร์ใดก็ครับ
061
061
101
101
6455
6455 ครับพี่น้อง แอดไลน์เบอร์นี้บ่ครับ
แม่นค่ะ
เฟซบุ๊กคุณพี่มีบ่ครับผม
ศิระพัฒสอนฟาร์มลูกสอหลาค่ะ
ศิระ ภาษาไทยเนาะครับเนาะ
แม่น แม่นค่ะ
ศิลพัฒน์สอนฟาร์มนะครับผม ลูกสาวหล่าเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
สนใจก็ทักเพิ่นมาเลยนะครับ มีมาเรื่อยๆนะครับ ไซส์นี้เนาะ
แม่นค่ะ
สำหรับผู้สนใจไซส์น้อยงบประมาณบ่หลาย อยากได้ลูกตัวเมียก็จั่งทักเพิ่นมาไว้ครับพี่น้องนะครับ เพิ่นหาเพิ่นมีเข้ามาก็จั่งให้เพิ่นทักทายหาก็ได้นะครับผม นะครับ ส่วนตัวผู้ก็อยู่เกรดราคาประมาณนี้นะครับผม สามคู่นะครับ ยังต่อรองได้อีกเด้อพี่น้อง อันนี้ราคาฮ้องนะครับ ยกไปทั้งสามคู่ก็ยังได้ครับพี่น้อง จ้ะ สำหรับผู้งบบ่หลาย สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพี่หลายนะครับผม มีโอกาสเดี๋ยวมาเยี่ยมมาชมอีกนะครับ งัวไซส์นี่ ถ้าถืกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เฮาช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานก็เป็นสื่อกลาง ถ่ายกันแบบทุกแบบแล้วพี่น้องนะครับ ทั้งเกรดเลือดสูง หรือว่าเป็นงัวไทยบ้านเฮานะครับ เอาใจ FC ผู้ติดตาม ก็ทักทายมาได้ อยากเบิ่งแบบใดนะครับ มื้อนี้ก็มาฮอดของฮอดฟาร์มเพิ่นแล้ว ก็พามาเบิ่ง ก็ฝากอุดหนุนเพิ่นเด้อครับพี่น้องนะครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็จากลาไปส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ